สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับฟ้ากับพี่บิวที่คิงคองบิ๊กคาร์สมุทรสาครนะคะ ติดกับแมคโครสมุทรสาครนะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีด้วยนะครับวันนี้นะฮะ รอผู้ชมกันนิดนึงนะครับรอผู้ชมกันนิดนึง
รอลูกค้าใช่
นะฮะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราขอทำรายการแชร์แป๊บนึงนะครับ นะ
แชร์
ใครที่มองหารถตู้นะครับวันนี้ ที่คิงคองบิ๊กคาร์เราจัดหามาให้แล้วนะฮะ บอกเลยนะครับทุกคันนะครับที่เราหามาขายนะครับบอกเลยว่าสวยสภาพดีทุกคันนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Toyota Venturi นะครับนะก็ ขายไปได้สัก เกือบครึ่งปีแล้วนะครับคร่าวๆนะเกือบครึ่งปีแล้วคันนั้นก็สวยนะครับ ซึ่งคันนี้มาใหม่นะเป็น TOYOTA Commuter นะครับ
ค่ะ
เครื่องยนต์เท่าไหร่ครับฟ้า
เครื่องยนต์3,000ค่ะลูกค้า
นะครับเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
3,000 นะครับน้ำมันดีเซลนะฮะคันนี้ใช้ดีเซลนะครับ
ใช่
ก็ประหยัดนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาน้ำมันก็มองกันว่าแพงนะครับนะบอกตรงๆเลยว่าน้ำมันตอนนี้แพง
ค่อนข้าง ใช่
ยังดีนะที่น้ำมันดีเซลเขาคุมราคานะครับอยู่แถวๆ29 บาท30 บาทแถวๆนี้นะครับ
ใช่
ก็นะรถใช้วิ่งส่วนตัวก็ได้นะครับวิ่งพาณิชย์ก็ได้เช่นกันนะ ก็ลำบากกันนิดนึงนะครับพูดถึงรถตู้เนาะช่วงนี้นะฮะด้วย โรคโควิดเนาะก็เข้าใจเลยครับว่ามัน
ใช่
สุ่มเสี่ยงนะครับสำหรับคนใช้งานแต่ว่าด้วยมาตรการต่างๆนานาครับแล้วก็ตอนนี้ตัวโควิดเองก็ เขาเรียกอะไรไม่ได้รุนแรงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับนะยังไงคนเรา มีอาชีพเนาะก็ต้องหาทำกันต่อไปนะฮะเป็นไงบ้างเอ่ยมี
ใช่
ใครเข้ามาเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ นะฮะสวัสดีผู้ชมนะครับ
ใช่
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดีคุณดอกรักด้วยนะครับนะสวัสดีทุกท่านนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ ให้กับรถตู้สวยๆคันนี้กันหน่อยนะ นะฮะ โอเคเรามาดูตัวรถกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับ คันนี้ TOYOTA Commuter นะครับนี่เลยสีอะไรครับฟ้า
สีเทาค่ะ
นะครับเป็นสีเทาออกบรอนซ์สว่างๆแบบนี้นะครับ
ใช่
นี่ด้านหน้านะฮะสวยๆนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะนี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟนะมีการปรับดีไซน์นิดหน่อยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์นะจากรุ่นก่อนหน้านะครับใครที่เป็น FC นะของ รถตู้นะครับก็จะรู้กันนะฮะด้านล่างนี่มีไฟตัดหมอกดวงใหญ่ๆสปอตไลท์แบบนี้เลยนะครับ กันชนหน้าสวยๆนะฮะ เราพูดกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับตัวหูกระจกเนี่ยก็สีเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านบนนี่มีการตรวจเช็คสภาพรถนะครับจาก บริษัท Go Inspection นะครับเป็นบริษัทตรวจเช็ครถมือสองนะครับการันตีคุณภาพนะ ได้รถดีรถสวยแน่นอนนะครับ ในส่วนของล้อนี่ เป็นล้อเดิมนะจากโรงงานนะฮะล้อกระทะนะครับ ยาง ปี 20นะครับยางดันลอปนะก็ดอกยังโอเคอยู่นะฮะใช้ได้อีก ยาวๆเลยนะครับ ถัดมานะครับประตูนะจะมีในส่วนของ ด้านทางนี้อย่างเดียวนะครับเอาฟ้าลองเปิดนะฮะ มีทางนี้อย่างเดียวนะครับนี่ นะครับเป็นประตูบานเลื่อนแบบนี้นะครับฝั่งนู้นเปิดไม่ได้
ใช่ค่ะ เปิดได้ฝั่งเดียว
นะครับเปิดได้ฝั่งเดียวนะ เดี๋ยวเราปิดก่อนนะฮะดูส่วนอื่นกันต่อนะครับ ด้านข้างนะครับสวยๆนะครับสำหรับ รถตู้คันนี้นะครับ ด้านท้ายนะนี่ไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะด้านท้ายนะครับ นี่ กระจกบานหลังอยู่ครบนะครับนะบางคนบางท่านเนี่ยแกะออกนะฮะไม่มีนะครับคันนี้อยู่ครบนะครับ เป็นไงฮะด้านท้ายนะครับ สวยๆนะครับคันนี้สวยๆอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ในส่วนของ ด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับนะว่าคันนี้ด้านหน้าเป็นยังไงนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับวันนี้ พาดูรถตู้กันนะฮะ กุญแจเป็นรีโมทแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะฮะ อ่ะเรามาดูด้านบนกันนะครับ นี่เลยนะดูฝั่งด้านคนขับก่อนนะครับนี่ปรับกระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะ สวยๆนะครับนี่เบาะยังสวยกริบอยู่เลยนะครับคันนี้นะเบาะ
ใช่ค่ะ
สีออก เทานะฮะเทาอมฟ้าๆหน่อยๆนะครับ สวยนะครับสว่างๆแบบนี้นะครับ
กลิ่นยังไง
นะคันนี้ปีอะไรครับฟ้า
ปี 2017 ค่ะ
คันนี้เป็นรถปี 2017 นะครับนี่ปรับกระจกข้างนะไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันข้างบนนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูกันเลยนะครับ บอกเลยว่าแชะเดียวติดนะฮะ นี่นะฮะ นะครับ คันนี้บอกเลยนะรถตู้ก็จริงนะครับ วิ่งน้อยมากนะเราการันตีนะครับว่าไมล์แท้แน่นอนนะครับ
ใช่
นี่วิ่ง 60,000 โลเองนะครับ นะปกติรถตู้เนี่ยเขาวิ่งกันเป็นแสนนะครับเพราะว่าวิ่งใช้งานกันทุกวันนะครับ ยิ่งในเชิงพาณิชย์นะครับก็ เยอะแน่นอนนะครับคันนี้วิ่งแค่ 60,000 เท่านั้นนะครับถือว่าวิ่งน้อยมากนะ
ใช่
ครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะนี่อยู่ตรงนี้นะครับ นะปกติคนก็มองว่าเอ๊ะเกียร์เนี่ย ขับรถตู้เกียร์ธรรมดา
เออนั่นแปลก
จะดีเหรอขับเกียร์ออโต้ไม่สบายกว่าเหรอนะครับ ก็จริงๆอ่ะถ้าเราขับเฉพาะแค่ในเมืองนะครับโอเคเข้าใจแหละคุณขับเกียร์ออโต้ได้สะดวกนะครับแต่สมมุติว่าคุณเดินทางนะไปต่างจังหวัดนะครับไปทำบุญนะครับจัดทริปทัวร์นะครับ สมมติว่าไปขึ้นเขาเนี่ยสมมติว่าอยากขับขึ้นภูทับเบิกเขาค้อนะครับ ถามว่าคุณขับเกียร์ออโต้เนี่ยผมว่า
ๆมันไม่ขึ้นง่าย
ไม่ค่อยมั่นใจนะครับแต่ถ้าคุณขับเกียร์ กระปุกเนี่ยอัตราเร่งแรง torque นะครับอยู่ที่ ตัวเรานะครับผู้ขับขี่นะครับนะ ผมว่าปลอดภัยกว่านะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่ไหลลงข้างล่างนะครับอันนี้อันตรายนะครับบอกเลยว่าขึ้นเขาขึ้นดอยเนี่ยต้องมีประสบการณ์นะฮะ ถัดไปนะครับดูกันต่อดีกว่าสำหรับแดชบอร์ดด้านบนนะครับหรือว่าคอนโซลเนี่ยสวยๆเลยครับริ้วรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะเห็นไหมฮะ
ๆไม่มีเลย ใช่
เนี่ยให้ดูกันใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้คุณข้องหมองใจเลยนะฮะรอยกาวสองหน้าแปะพระยังไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีเลย
นะนี่เก็บของได้นิดหน่อยตรงนี้ก็เป็นเครื่อง เล่นวิทยุนะครับเล่นเพลงนะเป็นเครื่องเสียงของแบรนด์ JVC นะครับ นี่นะก็มียี่ห้อนะครับนะ นี่นะครับในส่วนของชุดเครื่องปรับอากาศพัดลมแอร์นะก็ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะปรับมือหมุนๆนะครับสะดวกนะครับ นะฮะด้านบนนี่นะ
สะอาดมากค่ะ
ผิวสัมผัสดีมากๆนะนี่เคาะให้ฟัง
ใช่
นะครับนี่นะ
นี่
ครับที่บังแดดยาว
ที่บางแดดยาวมาก
ยาวมาก นะครับ ผิวสัมผัสเนี่ยดีมากเลยเหมือนขนตุ๊กตานะครับเนี่ย
นิ่ม
นะฮะ นะเหน็บของได้นะตรงนี้เหน็บบัตรเหน็บอะไรนะครับ ไฟเพดานนะครับสวยๆนะ นี่แพนให้ดูด้านหลังนะครับนี่เป็นมุมมองนะครับ
ๆใหม่มาก
ของด้านหน้านะครับแพนไปด้านหลังนะเป็นไงฮะ กี่ที่นั่งนะคันนี้11ที่นั่งนะครับหลังสุด3นะครับ
ได้ ใช่
แล้วก็อีก3แล้วก็อีก3เป็นเท่าไหร่เป็น9แล้ว
ใช่
นะครับแล้วก็คนขับเนี่ยนะ10นะครับฟ้านั่งเนี่ยเป็น11
ใช่แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนั่งตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ หรือวางของก็ได้
นะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะครับมองเผินๆเนี่ยคือเอาไว้ใส่แก้วน้ำนะครับเก็บของได้
อืม
นะนิดๆหน่อยๆนะฮะตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็นั่งได้อีกนะครับ นี่นะฮะ
นี่
ก็เป็นที่นั่งอีกหนึ่งที่นั่งนะครับสำหรับรถตู้นะเคยไหมครับนั่งรถ ตู้อย่างอนุสาวรีย์อย่างเงี้ยครับกลับบ้านเดินทางนะต่างจังหวัดนะฮะ ก็น้องเชิญเลยครับนั่งหน้าครับกับคนขับเงี้ยแล้วก็มานั่งตรงนี้นะ
ขับออกใช่
แต่ว่าก็เขินๆหน่อยนะครับนั่งข้างหน้านะ โอเคพับลงดีกว่านะครับ ได้ไหม
อืม
โอเคนะฮะ ดูกันต่อนะครับในส่วนของตัวรถนี่ตรงนี้นะครับก็
เอาวิว
ใส่ของใส่แก้วน้ำได้เพิ่มเติมนะครับ สะดวกดีนะเดี๋ยวเราย้ายไปนั่ง
ข้างหลัง
ด้านหลังกันดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะฮะ เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะครับ นี่เลยนะฮะสำหรับเบาะนะครับเป็นไงฮะ ลองนั่งดูนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเห็นไหม มันจะมีแบบว่า
ใช่ นั่ง เอ๊ะ
วางของเก็บของมีช่องนะแบบว่าใส่ของได้นะครับอะไรอย่างเงี้ย
นี่
นะฮะ นั่งแอบอยู่นะครับ
ใช่
ตรงนี้ก็นั่งได้หรือว่าถ้าใครเมื่อยก็เอาเท้าขึ้นได้นะครับ และในความสะดวกแล้วก็เจ้าของรถคันนั้นด้วยนะบางทีเขาอาจจะไม่ชอบนะครับ นะก็นั่งระวังด้วยนะครับเผื่อช่วงล่างออกนะฮะ เดี๋ยวเขาจะตกใจเลยครับ นี่นะฮะนั่ง
ใช่นี
สบายๆนี่มีผ้าม่านนะครับสำหรับ
้
รถตู้นะขับไปแดดร้อนนะฮะก็สไลด์มานะครับ
ใช่ค่ะ ได้เลย
ด้านบนนี่ช่องแอร์นะครับ เพียบไปหมดเลยนะครับเย็นทั่วถึงแน่นอนนะเป็นพัดลมแยกนะครับเห็นไหมฮะ off low high นะครับปรับเอาเลยนะครับ ด้านหลังนี่ทุกที่นั่งนะมีช่องแอร์ให้นะครับ อยากเป่าใส่หัวใส่หน้าใส่ตัวก็ปรับเอาเองเลยนะครับตามความชอบนะครับ
ใช่
มีคนละช่องนะครับ นี่เบาะนะฮะ
นั่งสบายมาก
นะครับ เดี๋ยวนะผมลืมและพับยังไงนะฮะไม่เป็นไรขึ้นไปก่อนนะฮะ ไม่นั่งรถตู้นานนะครับเด็กๆเนี่ยนั่งไปเรียนบ่อยนะครับ
ใช่
โอเคเรามาดูกันต่อนะครับนี่เบาะในส่วนแถวกลางนะแถวกลางนะครับ ให้ดูกันทุกตัวเลยบอกเลยว่าสวยนะเบาะสวยนะครับ ด้านหลังนี่ก็มองว่านั่งสบายนะครับ มีลำโพงด้วยนี่นะ สองข้างนะครับ ด้านบนมีไฟเพดานเพิ่มนะครับ เป็นไงครับสวยๆกันเลยนะครับคันนี้ นะ เดี๋ยวเราไปดูฝาท้ายกันหน่อยดีกว่า นะครับ ว่า รถตู้คันนี้เขาเก็บ สัมภาระ ลูกค้า ผู้โดยสาร ได้หรือเปล่านะครับ เปิดดูกันเลยนะฮะ ฝาใหญ่ก็จริงนะครับแต่เอาจริงก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะครับเพราะว่ามีไฮดรอลิกเนี่ยซับแรงให้อยู่นะครับ สูงมากเลยนะอันนี้ฟ้าสูงเนี่ยนะฮะ สุดแขนแล้วนะครับ
โอเคเลย
นะสูงมากนะครับสำหรับ Commuter นะนี่เป็นมุมมองจากด้านหลังนะครับแพนไปด้านหน้านะครับ เป็นไงฮะลึกๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่พื้นที่ด้านหลังนะครับวางกระเป๋าได้นะครับสัมภาระเดินทางไกลๆนะครับ ถ้านั่งไม่ครบ ไม่เต็มก็พับได้นะครับบอก เป็นไงฮะสวยๆนะครับรถตู้คันนี้ นี่ให้ดูฝากันหน่อย นะครับ นี่ ไงฮะสวยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับในส่วนของ ฝากระโปรงนะ เพราะว่าห้องเครื่องเขาเนี่ยอยู่ใต้เบาะนะครับก็ เปิดลำบากครับสำหรับห้องเครื่อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของด้านหน้าแล้วกันนะครับ นี่นะให้ดูนะฮะ รถตู้เนี่ยดูง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าหากมีการชนเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับอันนี้ไม่เคยมี ลักษณะที่เป็นการถอดทำใดๆนะครับน็อตเดิมโรงงานนะครับปากกามาร์ก นี่ครับมองนะฮะเรียบร้อยน็อตไม่มีการไขนะครับ อันนี้บอกเลยว่าไม่มีชนแน่นอนนะครับ นี่ฝาเดิมแท้ๆนะโตโยต้านะครับ นะฮะ คันนี้ขายกันอยู่เท่าไหร่ครับฟ้า
คันนี้นะคะขายอยู่ที่ 659,000 บาทค่ะลูกค้า
600,000
59,000 บาทค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่เครดิตดีนะคะเราก็มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะคะดอกเบี้ยพิเศษก็จะอยู่ที่ 2.79 นะคะลูกค้าก็จะผ่อนอยู่ที่ 13,000 ผ่อนอยู่ประมาณ 5 ปีค่ะลูกค้า
ผ่อนประมาณ 13,000 นะครับกับดอกเบี้ย
จุด 79 ใช่ค่ะ
2.79 นะครับ ที่สูงสุด 5 ปีนะครับสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะ
5 ปี ใช่ค่ะ
หรือว่าใครอยากจะผ่อนถูกกว่านี้ผ่อนนานนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้ามีเครดิตคุณก็สามารถ
เลือกได้
ผ่อนได้สูงสุด 7 ปีกันไปเลยนะครับ
7 ปีใช่
นะฮะ
หรือว่าหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะแบบว่า0%ที่นี่ก็มีค่ะ
นี่เลย นะครับดอกเบี้ย
ใช่
0% นะครับ1ปีแรกนะครับเราก็มีให้นะฮะ
ใช่ค่ะ เราก็มี
นะครับสนใจก็ลองมาดูกันนะครับหรือว่าใครที่
ใช่
รายได้ไม่ถึงนะครับสามารถกู้ร่วมกันได้นะครับสำหรับ คู่สามีภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ใช่
กู้ร่วมกันได้นะครับขอแค่ว่ามีงานมีการทำชัดเจนนะครับตรวจสอบได้นะครับ หรือว่าอะไรยังไงคุยกันได้นะครับ ติดเครดิตติดแบ็คลิสต์ติดบูโรนะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับเรามี
ใช่
leasing รองรับนะครับ เงินถึงก็ออกรถได้นะครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะ ฮะ นี่ครับ มีใครสนใจสอบถามอะไรเพิ่มเติมกันไหมครับ หรือว่าใครอยากนั่งเล่น นะฮะ ไปเที่ยวที่ไหนดี
ใช่
ลองบอกเราสักหน่อยนะครับเผื่อเฮียเราจะพาพวกเราไปเที่ยวนะฮะ นะครับ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็น TOYOTA Commuter นะครับ
ข้อมูล ใช่
เครื่องยนต์
ค่ะ
3,000 นะฮะ
ใช่ค่ะ
3,000 ซีซีนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ
เครื่องยนต์3 ซีซี
ขับขี่ดีนะครับราคาน้ำมันดีเซลตอนนี้ก็ตรึงอยู่นะฮะ ก็ดีกว่าเบนซินละกันพูดอย่างนี้ดีกว่านะประหยัดกว่านะครับ
ใช่
ขับขี่ใช้งานได้ทั่วไปเลยนะครับสำหรับ TOYOTA Commuter คันนี้นะครับ
ใช่
ก็โอเคแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอนะครับพาดูรถตู้นะฮะ ไว้พบกับพวกเราใหม่นะครับ ไลฟ์สดหน้านะครับจะเป็นรถอะไรก็ ไว้คอยติดตามชมพวกเรากันนะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ